นะครับ วันนี้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ ครูเติ้ลได้แจกหนังสือให้ลูกๆของเราทุกคนแล้วนะครับ หนังสือประวัติศาสตร์นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่ครับ หน้าที่ 13 นะครับ หน้าที่ 13 คือการเรียนเหตุการณ์สำคัญของชุมชนนะครับ ทีนี้นักเรียนแต่ละหมู่บ้านจะมีเหตุการณ์สำคัญที่แตกต่างกันนะครับ ทีแรกนักเรียนไปศึกษาว่าชื่อของชุมชนนี่หรือหมู่บ้านของพวกเรานี่มีความเป็นมาอย่างไร สองชุมชนของเรานี่หรือหมู่บ้านของเรานี่มีการตั้งถิ่นฐานเมื่อไหร่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ลองไปศึกษาก่อน 3 เหตุการณ์สำคัญของชุมชนมีอะไรบ้างนะ มีอะไรเหตุการณ์สำคัญของเรา ต่อไปประเพณีที่สำคัญของชุมชน มีไหมประเพณีสงกรานต์ประเพณีลอยกระทง ประเพณีต่างๆ ประเพณีบุญพเวทนะครับ มีไหม ต่อไปวัฒนธรรมในชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์เช่น ภาษาถิ่นการแต่งกายอาหาร ภาษาบ้านเราเนี่ยใช้ภาษาอะไร ภาษาย้อ ภาษาภูไทย ภาษาลาว ภาษากลางนะครับ ต่อไปภูมิปัญญาในชุมชนมีลักษณะอย่างไรทำอะไรเช่น บ้านหนองลาดทำไม้กับแก้นะครับทำไม้กับแก้ส่งออกนะครับขายนะอันนี้คือให้นักเรียนไปศึกษาซะก่อนนะครับ ศึกษาแล้วคาบหน้าครูเติ้ลจะมีงานให้พวกเราทำนะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ